ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านเก่าหลังหนึ่งกลางเมืองเลยครับ ทุกคนเรียกมันว่าบ้านผีสิง เล่ากันว่ามีคนตายในบ้านหลังนั้นแบบแปลกๆ แล้ววิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ ผมไม่เชื่อหรอกครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมกับเพื่อนเกิดปากดี ท้ากันว่าใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นตอนเที่ยงคืน คืนนั้นผมกับเพื่อนสองคนเดินเข้าไปในบ้าน บรรยากาศมันวังเวงแปลกๆ เย็นยะเยือกกว่าปกติมาก ไฟฉายส่องไปก็เจอแต่ฝุ่นและหยากไย่ เฮ้ย มีใครอยู่ไหม เพื่อนผมตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้นเอง ประตูห้องข้างหน้าก็เปิดเอง เมื่อกี้ใครเปิดวะ ผมถามเสียงสั่น เพื่อนอีกคนหน้าซีด กูไม่ได้เปิด เราค่อยๆเดินเข้าไปในห้องนั้น มีเปียโนเก่าๆตั้งอยู่ สักพักเสียงเปียโนก็ดังขึ้นเอง เป็นทำนองที่ฟังดูเศร้ามาก กูว่าเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ เพื่อนผมพูด ผมพยักหน้าเห็นด้วย แต่ตอนที่เรากำลังจะเดินออกจากห้อง ประตูก็ปิดลงเสียงดังปั้ง เราพยายามเปิดประตูแต่เปิดไม่ออก ที่บ้านหลังนั้นมันไม่ได้มีแค่เรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องจริง